นี่คือเรื่องราวของหญิงผู้กล้าที่ปกครองอาณาจักรโบราณพระนางจามเทวีราชินีผู้ยิ่งใหญ่แห่งหริภุญชัย พระนางเดินทางข้ามป่าเขาลำเนาไพรจากละโว้สู่ดินแดนทางเหนือ เพื่อสร้างบ้านแปงเมืองในถิ่นที่ไม่คุ้นเคย ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายทั้งป่าดงพงไพรอันรกชัฏ และชนเผ่าท้องถิ่นที่ไม่เป็นมิตร แต่ด้วยสติปัญญาและความกล้าหาญ พระนางนำพาอาณาจักรสู่ความรุ่งเรือง วางรากฐานอารยธรรมล้านนาที่สืบทอดมาถึงปัจจุบัน ยกตัวอย่างเช่น พระนางนำพาช่างฝีมือจากละโว้มาสร้างวัดพระธาตุหริภุญชัย ซึ่งยังคงตั้งตระหง่านอยู่ในจังหวัดลำพูนจนถึงทุกวันนี้ พระนางยังใช้วิธีการทูตอันชาญฉลาดในการรับมือกับกษัตริย์ขุนละวะ โดยส่งของขวัญเป็นหวีทองคำที่มีกลิ่นเหม็นซ่อนอยู่ทำให้ขุนละวะเสียขวัญและยอมถอยทัพกลับไป นอกจากนี้พระนางยังสร้างระบบชลประทานที่ก้าวหน้าทำให้การเกษตรในอาณาจักรเจริญรุ่งเรืองประชาชนอยู่ดีกินดี หากคุณมีโอกาสลองไปเยี่ยมชมจังหวัดลำพูน และสัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งอาณาจักรหริภุญชัย ที่พระนาง